ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວນຸພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າມື້ນີ້ມາເຈີໜ້າເຈີຕາກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບບ່າວນຸກໍບໍ່ລົງຄລິບຫຼາຍມື້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດ FC ເຮົາເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຄິດຮອດຄິດເຖິງກັນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ຕິດຕາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເນາະ ແລ້ວກໍຊິມາບອກພີ່ນ້ອງວ່າເປັນຫຍັງບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ ແລ້ວກໍອາການພະຍາດພີ່ນ້ອງເປັນຈັ່ງໃດແດ່ເນາະ ກໍຊິມາອັບເດດສູ່ພີ່ນ້ອງຟັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້. ແລ້ວກໍມື້ນີ້ບ່າວນຸກໍມາແກະກ່ອງພີ່ນ້ອງ ເປັນຂອງຝາກເນາະ ຈາກພໍ່ທາງຈັງຫວັດ ທາງອີ່ນັ້ນ ພາກອີສານເຮົາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະເປັນອຸບົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ຖືກກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພໍ່ເດີ. ເພິ່ນກໍມີຈິດໃຈດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າເພິ່ນອັນນັ້ນຝາກຢາມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ມາຢາກ່ຽວກັບໂລກກະເພາະເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າຝາກຢາມາໃຫ້ບ່າວນຸເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວນຸກໍໄປເອົາມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິມາແກະໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ວ່າມີຫຍັງຢູ່ຂ້າງໃນເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ກ່ອງຢາເນາະພີ່ນ້ອງ ແກະເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າມີຫຍັງຢູ່ຂ້າງໃນ ຊິແກະເບິ່ງກັນເດີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າມີຫຍັງຢູ່ຂ້າງໃນເນາະ. ເພິ່ນກໍຝາກມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ດີໃຈຫຼາຍເນາະ ແບບວ່າຊື້ຢາຢູ່ທາງຝັ່ງລາວມັນກໍຄ່ອນຂ້າງແພງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ເນາະ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ດຽວພໍ່ຊິຝາກມາໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢາ ໂອ້ ຢາເອນຕາຊິນເນາະພີ່ນ້ອງ ກ່ອງຂວດໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນໄດ້ຫຼາຍເດືອນຢູ່ພີ່ນ້ອງນີ້. ໂອ້ ຂອບໃຈພໍ່ຫຼາຍເດີ ຂອບຄຸນພໍ່ຫຼາຍເດີ. ມີລາຄາຕິດໄປພ້ອມເນາະ 95 ບາດພີ່ນ້ອງ ປະມານ 40,000 ກີບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວນີ້ເງິນບາດກໍຂຶ້ນແຮງແລ້ວ ປະມານ 38 ຫຼືວ່າ 38,000 ປະມານ 38,000 ນີ້ເນາະ ເປັນເງິນກີບ ເປັນເງິນກີບລາວພີ່ນ້ອງ. ຢາເອນຕາຊິນ ໂອ້ ແລ້ວກະ ໂອ້ ກ່ອງຢາຫຍັງນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕນີ້ ໄຂເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ມີເງິນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເງິນ 1,000 ບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ຂອບຄຸນພໍ່ເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ ເຊີໄພພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີເງິນອີກ 1,000 ບາດເນາະ ເພິ່ນໃສ່ໃນກ່ອງເງິນອັນນີ້ໄວ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ດີໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໄດ້ເງິນ 1,000 ບາດພ້ອມພີ່ນ້ອງ ໄດ້ທັງຢາທັງເງິນເນາະມື້ນີ້. ໂອ້ ດີໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ພໍ່ເພິ່ນໃຈດີແຮງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຢາເພິ່ນ ປ້າ มีหลายอยู่พี่น้อง โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ พ่อเพิ่นใจดีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ กล่องยาเพิ่น ยาหยังเนาะบัด โอ้ ยาโอเมปราโซลเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกอยู่พี่น้องว่าเป็นยาเกี่ยวกับกระเพาะเนาะ สิแม่นตัวนี้แบบเป็นยารักษาโรคกระเพาะเนาะพี่น้อง โอ้ ดีใจแฮงพี่น้อง ดีใจแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ได้ 1,000 บาทพี่น้อง พ่อเพิ่นเซอร์ไพรส์เนาะ พอดีสิปาไปเฮ็ดอันนั้น พาไปซื้อยากิน แล้วก็พอได้เติมเน็ตนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพิ่นอาจสิสนับสนุนในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง ยาเพิ่นเนาะ ยาอันนั้น ยาซอง อันนั้นเนาะ มันติอันนั้น แอนตาซิดเนาะ สองป๋องพี่น้อง แล้วก็ยาโอเมปราโซลเนาะ แก๊สหนึ่งพี่น้อง โอ้ ก็ถือว่าส่ำนี้ก็ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย ดีใจแฮงเนาะ ที่แบบ บอกง่ายๆว่า คนบ่เคยเห็นหน้ากันนะพี่น้อง บ่าวนุก็บ่เคยเห็นเพิ่นเนาะ แล้วก็เพิ่นก็บ่เคยเห็นบ่าวนุ แบบว่าต่างคนต่างอยู่ต่างแดนนะพี่น้อง แต่ว่ามีความผูกพันเนาะ นี่ก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อเนาะ ที่ส่งเงินมาให้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้นั่นบุญคุณเนาะ ที่ว่าพ่อส่งยามาให้บ่าวนุซะพี่น้อง ให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ หายจากพยาธิโรคาเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จเด้อพ่อ ขอให้พ่อร่ำรวยๆ โชคๆ หมานๆ เนาะ อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อ ตลอดปีตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ โอ้ พี่น้อง 1,000 บาทนี่ก็เป็นเงินกีบนี่ประมาณ 400,000 กีบเนาะพี่น้อง 400,000 กีบ เพราะว่าเงินบาทก็ขึ้นราคาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ 1,000 บาทเท่ากับ 400,000 กีบเนาะพี่น้อง 400,000 กว่าๆ จักหน่อยเนาะ ถือว่าสมควรพี่น้อง หลายเติบเนาะ เป็นเงินกีบเฮาก็ถือว่าหลาย สำหรับบ่าวนุก็หลายแฮงพี่น้อง ส่ำนี้ ถือว่า 1,000 กีบเนาะพี่น้อง หาใช้ได้ เพื่อสิได้เฮ็ดอันน่ะ สิเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานแต่ละมื้อบางเทื่อก็มื้อหนึ่ง 300-400 จั่งซี้ เพื่อสิได้ 1,000 พี่น้อง โอ้ ก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่เมตตาเนาะ ฝากยามาให้ แล้วก็เงินกับเงินพร้อมพี่น้อง 1,000 บาทเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อ แล้วก็สิอัปเดตสุขภาพสู่ฟังเนาะพี่น้องว่า แบบว่าโรคกระเพาะเป็นจั่งใดแหน่เนาะพี่น้อง โรคกระเพาะก็เริ่มดีขึ้นนะพี่น้อง เริ่มดีขึ้นหลายแล้วเนาะ แต่ว่ายังโรคอันหนึ่งพี่น้อง โรคมันหน้าบ่าวนุบวมขึ้นจักหน่อยพี่น้อง เป็นโรคอันนั้นเนาะ ลาวเอิ้นว่าโรคไขหลังอักเสบพี่น้อง ไทยจะเอิ้นว่าหยังเนาะ ประเทศไทย โรคไตเนาะ ประเทศไทยเอิ้นโรคไต โรคไตอักเสบ โรคไตอักเสบพี่น้อง ช่วงหลังเนาะพี่น้อง ช่วงบ่าวนุทันได้เป็นนั่นนะ บ่าวนุเฮ็ดเวียกหนักพี่น้อง ยกของยกหยังนี่เนาะ เฮ็ดเวียกหนักหลายก็ปวดสันหลังพี่น้อง ปวดแอว ปวดแอว พี่น้องท่านใดเคยเป็นเนาะ กินยาหยังมันสิเซาพี่น้องเอ้ย ไขหลังอักเสบเนาะ แนะนำเด้อพี่น้อง บอกข่าวบุญบ่าวนุเลยเนาะ ทรมานหลายพี่น้อง แบบเฮานั่งหลายจั่งซี้ก็บ่ได้เนาะพี่น้อง นั่งหลายก็ปวด มันปวดหั้นนะ บ่าวนุก็แบบนอนกลางคืนยังปวดพี่น้อง ปวดทรมานอีหลีเนาะ ไข้กระเพาะ โรคกระเพาะไคแน่ แล้วก็มาต่อหมากไขหลังอักเสบอีกพี่น้อง โอ้ หมากไขหลังหรือว่าโรคไตเนาะ สุดความสุดทรมานพี่น้อง ทรมานหลายเนาะ อายุยังน้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่โรคแต่ โอ้ บ่าวนุก็นี่แหละจั่งสิบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าร่างกายบ่สบายนะพี่น้อง บางมื้อบ่าวนุก็ปวดเมื่อยเนาะ ก็เลยแบบบ่ได้ไปไสหั้นนะ บ่จักสิถ่ายคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่ง ก็งดไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวร่างกายสุขภาพแข็งแรงขึ้นก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ลงช่องน้องสาวแหน่ แล้วก็ลงช่องตัวเองแหน่เนาะพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้ก็มาขอบคุณพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อที่เพิ่นฝากยามาให้เนาะพี่น้อง ก็เป็นแกะกล่องครั้งแรกเนาะพี่น้อง ที่บ่าวนุเฮ็ดคลิปมาพี่น้องเนาะ มีคนสนับสนุนจั่งซี้ก็ขอบอกขอบคุณเด้อพี่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอบอกขอบใจหลายๆ เนาะ นี่เด้ ของฝากเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ฮับ โอ้ โอ้ นี่เด้ พ่อชื่อเพิ่นเนาะพี่น้อง นายอนันต์ชัย ศรีเสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ ที่อยู่เพิ่นฝากเครื่องมาให้พี่น้อง เพิ่นก็มีเบอร์โทรอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ พ่ออันนั้นเนาะพี่น้อง พ่ออนันต์ชัยเนาะพี่น้อง ศรีเสน่ห์เด้อ ขอบคุณหลายๆ พ่อจากอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อที่ฝากเครื่องมาให้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฮักแพงแบ่งปันแบบนี้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเนาะ ที่เมตตาพี่น้อง รู้จักแบ่งปันเนาะพี่น้อง แบบเพิ่นก็ พ่อเพิ่นก็เคยเป็นเนาะพี่น้อง เพิ่นเคยเป็นพยาธิ แล้วก็เพิ่นเห็นบ่าวนุเป็นก็เมตตาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเด้อ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะพ่อเนาะ ก็คลิปนี้ก็มาขอบคุณพ่อเพิ่นเนาะพี่น้อง ที่ฝากเงินมาให้ แล้วก็กับยาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิพาเฮ็ดหยังเนาะ แต่ว่าคลิปบ่าวนุก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยลงปานใดพี่น้อง ถ้าติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวนุเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย